สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะนึกผู้ชมเราอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม GTA V นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่กันกับนายพลแฟรงกินนะครับก็คือตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับผมเป็นทหารนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่จุดคัดคนเข้าเมืองนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับผมจะมีทหารเยอะไปหมดเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับผมเราก็กำลังยืนดูนะครับผมนะยืนฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาของเราอยู่นะครับผมนะนี่กำลังแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจของเราอยู่นะครับผมเออแต่ว่าไม่รู้ <laughs> ในคลิปบอร์ดไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับผมนะสงสัยจะเป็นการพูดปากเปล่าแล้วมั้งแล้วตรงบริเวณใกล้ๆนี้นะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีนายทหารคนหนึ่งนะครับผมโดนสั่งวิดพื้นอยู่นะครับผมผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับผมคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับน่าสงสารจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรผิดมานะครับโดนสั่งวิดพื้นไม่หยุดเลยนะฮะแล้วมาเดินดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับผมด่านตรวจคนเข้าเมืองของเราอะไรเนี่ยเจ๊โดนอะไรเนี่ยอันนี้คือจะเป็นบริเวณของคนที่มีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงมาจอดตรงนี้นะครับเราก็จะมีคนที่คอยตรวจตาอยู่นะครับผมเป็นจำนวนสามคนนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกมาจอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยสามคนตรงนี้นะครับนี่คือจะเป็นด่านเล็กๆนะคุณผู้ชมนะฮะ แต่ว่ารถบรรทุกนี่เต็มไปหมดเลย <laughs> สี่ห้าคันแล้วทำไมคนมีแค่นี้วะเนี่ยวันนี้นะครับผมเราได้รับข่าวมาจากเมืองใกล้เคียงนะครับผมใกล้เคียงจากลอสซานโตสของเรานะครับว่าเมืองใกล้เคียงเนี่ยนะครับผมมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ไม่ค่อยปกตินะครับผมแปลกๆนะครับในวันนี้นะครับผมเขาก็เลยให้เราเนี่ยนะครับผมมาตั้งด่านตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการปิดด่านตรงนี้นะครับเราจะไม่ให้คนเข้าเมืองของเราแล้วนะครับผมแต่ผู้คนเนี่ยนะครับฝั่งนู้นนะครับยังสามารถที่จะออกจากเมืองนี้ได้อยู่นะครับแล้วผมจะใช้รถคันนี้นะครับผมในการที่ปิดล้อมนะครับผมตรงบริเวณส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาปิดด่านตรงนี้กันนะคุณผู้ชมนะฮะใช้รถคันนี้บังไว้นะครับผมแล้วคันนี้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะให้คนผ่านได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับก็เป็นเวลากลางคืนที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเหตุการณ์นะครับผมยังถือว่าปกติอยู่นะคุณผู้ชมนะครับแต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> รถทับกันอย่างงี้ เออนี่ครับอ่ะเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมไอ้หนุ่มนี่มันแปลกๆอ่ะ เฮ้ยเอ้าไอ้หนุ่มเฮ้ยใครเนี่ยทำไมอยู่ดีเข้ามา เฮ้ยเอ้า เอ้า ไปต่อยทหารทำไมเอ้าเจอเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยทุกคนเป็นไร เอ้ยทำไมทุกคนแปลกๆขึ้น นะครับเมื่อกี้ยังปกติอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย What the fuck เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เอาแม็กหมด เอ้ยเอ้ย เอ้ยเจ้าหุม อือหือ วิ่ง วิ่งให้ไวเลยเอ๋โอ้โหเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราพอจะรู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าไม่ปกติเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้แบบซอมบี้วิ่งกันเต็มเมืองเลยฮะ โอ้โหเยอะมากครับ เยอะโอ้โหเยอะเยอะเกิน ดูดิ คือเป็นสิบเลย โอเคถ้าเราวิ่งมาฝั่งนี้มันก็จะไม่ตามใช่ไหมเพราะพวกนี้มันน่าจะปีนไม่เป็นหรือเปล่า อู้แต่เยอะมากครับ น่ากลัว โอ้โหตรงนี้ก็ยังวิ่งตามเราไม่หยุดเลย อุ้ยเอ้ยโอ้โห เยอะมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ดีนี่เรามีอาวุธครบครบมือ <laughs> เสร็จกู เรียบร้อย อืมเอ้ยเจ้าอุ้ยชนใครมาเนี่ย เอ้ย ข้างหน้ามีไหมเอ้ยเจ้าอุ้ยอยู่ข้างหน้าก็มี หลบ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  หลบหลบเอ้ยเจ้าอุ้ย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  โอ้ยวิ่งมาเต็มเลยมาจากไหนนักหนาเนี่ยเอาเอาล่วง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปอยู่บนรถพยาบาลแป๊บตั้งสติแป๊บหนึ่ง โอ้โหคุณผู้ชมดูดิครับ โอ้โหเยอะมาก ยืนมองกันเป็นตาเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็น่าจะทราบสถานการณ์กันดีแล้วนะครับผมที่เมืองตรงข้ามเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ปกตินะครับมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ซอมบี้นี่แหละนะครับผมโอ้โหดูดิครับ คือซอมบี้เยอะไปหมดเลยนะครับผมเราก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับเอาเป็นว่าคืนนี้นะครับผมเราต้องหาทางรอดจากวิกฤตการณ์ซอมบี้นี้ให้ได้แล้วล่ะนะครับเพื่อความสมจริงในเกม จี ที เอ เนี่ยนะครับผมมันจะมีสูตรโกงต่างๆใช่ไหมครับเพื่อความสมจริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดให้หมดเลยนะครับก็อาวุธที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็คือชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าหมดตรงนี้ไปนะครับก็คือจะหมดเลยแต่ว่ามันก็เหลือหลายร้อยนัดอยู่นะครับผมแต่ก็ ถือว่าโอเคนะครับเราเป็นทหารนะฮะเราเราก็ต้องมีอาวุธติดตัวไปบ้างนะครับ คราวนี้นะครับมาในเรื่องของ เอ่อพลังอมตะนะครับ ผมก็จะปิดไปเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม stat อันนี้เข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมมันจะมีในส่วนของ stamina นะครับผมก็คือเป็นค่าพลังความเหนื่อยของเรานะครับ แล้วก็มีความหิวนะครับ ผมอันกลางจะเป็นหิวน้ำนะครับ อันข้างล่างสุดจะเป็นหิวอาหาร ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราจะต้อง หลบหนีจากตรงบริเวณนี้ให้ได้แล้วล่ะคุณผู้ชมนะครับ เราต้องรีบวิ่งให้ไวเลย เพราะว่าเรามีจำนวนกระสุนที่จำกัด แล้วเราก็จะมี stamina นะครับ มีแรงของเราที่ค่อนข้างจำกัด โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะว่า เอฟ ซี เยอะมากๆนะครับ ต้องบริเวณที่เราจะเคลียร์เนี่ยนะครับ เคลียร์ไปเนี่ยเราต้องดูไปด้วยนะครับ ว่าโอเค ข้างหลังเนี่ยมันจะมีคนตามเรามาหรือเปล่านะครับ เอารหัสไปกินหนึ่งลูก อือหือ ต้องคอย save ของให้ดีนะครับ เพราะว่าเรามีของน้อยแล้วนะ ตอนเนี้ยเรามีของจำกัดมากนะครับ เฮ้ย พูดถึงว่าตรงเมื่อกี้นะครับ ที่เราตั้งด่านนะฮะ มันน่าจะมีรถให้เราได้ใช้อยู่นะคุณผู้ชมนี่ครับ ผมว่าผมจะไปเอารถตรงบริเวณนั้นนะ โอเคนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ คือขนาดแบบว่าวิ่งข้าม barrier มาฝั่งนี้แล้วนะ ยังจะมี เอฟ ซี ตามมาอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกเป็นขโยงเลยทีเดียวนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างวะเนี่ย <laughs> อุ้ยเดี๋ยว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  เอออือหือ โอ้โห ล่วง ล่วงเนี่ย ตรงนั้นจำกัดเยอะ เออ ยิงพวกเยอะๆไว้ก่อน นะครับ รีบวิ่งเลยครับ จัดการไปด้วยในระหว่างที่วิ่งนะครับ โอ้โห น่ากลัวมาก แบบอย่าพลาดเลยนะ ถ้าสมมติว่าพลาดนี่คือจบเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็ต้องดูให้ดีๆด้วย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเราได้นะครับ อืม เราน่าจะจัดการหมดอยู่นะ เพราะตรงนี้ผมว่ามันแลใกล้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยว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 โอ้โห เกือบปีนไม่ทันชิบหาย เราน่าจะมีรถที่เหลือๆอยู่นะ เราจะเอารถที่เหลือๆตรงนี้ไปนะครับ นี่เลยนะฮะ เฮ้ย อันนี้คือที่ยืนนิ่งอยู่เนี่ย มัน มันบั๊กหรือว่าอะไรวะเนี่ย ไปแล้ว <laughs> โชคดี โชคดีมีชัย เออ โชคชัยมีวัว โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องราวนี้นะครับ ผมก็ขอพักไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับ ผมสำหรับใครชอบนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ